ก่อนจะไปรับฟังบทความนั้นนะคะ มีข่าวมาเรียนแจ้งกันค่ะ เปิดรับสมัครแล้วนะคะสำหรับสัมมนาสุด Exclusive เจาะลึกหุ้นเวียดนามจีนค่ะ 15 ธันวาคมนี้ที่ Marriott สุขุมวิทนะคะ ตรง BTS ทองหล่อ นำทีมโดยท่านอาจารย์ดร.นิเวศน์และกูรูผู้เชี่ยวชาญหุ้นเวียดนามและจีนนะคะ รายละเอียดดูที่ลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะ เสนอบทความเรื่อง VI ไม่ถือเงินสดข่าวเกี่ยวกับการลงทุนของวอร์เรน บัฟเฟตต์ในช่วงอย่างน้อย 2-3 ปีที่ผ่านมานั้น ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เป็นการซื้อหุ้นลงทุน แต่เป็นการขายหุ้นที่ถือมายาวนานหลายตัว ในจำนวนที่ค่อนข้างมากอย่างมีนัยสำคัญ ล่าสุดก็คือการขายหุ้นแบงก์อเมริกาบางส่วน ได้เงินประมาณ 340,000 ล้านบาท ในส่วนของการซื้อหุ้นลงทุนเองนั้น ดูเหมือนว่าจะน้อยกว่าและตัวเล็กกว่า และก็เริ่มไปลงทุนในต่างประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะในตลาดหุ้นญี่ปุ่นที่หุ้นมีราคาถูกมากมานาน ผลก็คือเงินสดของ Berkshire เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดนั้นสูงถึงประมาณ 280 พันล้านเหรียญ หรือ 9.4 ล้านล้านบาทแล้ว ซึ่งนับว่าเป็นระดับที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของบัฟเฟตต์ นั่นก็น่าจะมาจากมุมมองของบัฟเฟตต์ต่อตลาดหุ้นของอเมริกาว่าตลาดหุ้นกำลังเติบโตร้อนแรงเกินไป ตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาหลังวิกฤตโควิด -19 ซึ่งทำให้เขาหาหุ้นที่จะลงทุนยาก เพราะหุ้นเหล่านั้นแพงเกินไป นอกจากนั้นหุ้นที่ถืออยู่ก็แพงเกินไป ซึ่งก็ทำให้ต้องขายบางตัวออกไป และเก็บเงินสดที่เขาต้องเอาไปลงทุนซื้อพันธบัตร หรือเงินลงทุนระยะสั้นที่ให้ดอกเบี้ย หรือกำไรต่ำกว่าผลตอบแทนจากตลาดหุ้นมากมาเป็นเวลาหลายปี พูดได้เลยว่าบัฟเฟตต์ตกรถครั้งใหญ่ที่ไม่ได้ซื้อหุ้นที่วิ่งแรงต่อเนื่องมาหลายปีในตลาดหุ้นสหรัฐ ผมเองไม่รู้ว่าบัฟเฟตต์คิดอย่างไร บางทีเขาอาจจะรู้สึกเฉยๆก็ได้ เพราะคนอย่างบัฟเฟตต์นั้นคิดลึกและรอบคอบเสมอ ไม่ตามใครและแน่นอนไม่ตามตลาด และไม่แคร์ใครว่าใครจะบอกว่าเขาพลาดไปแล้วและตกรถ เพราะเขาอาจจะไม่เข้าใจหุ้นในโลกยุคใหม่ที่เป็นหุ้นดิจิทัลและ AI ที่กำลังโตขึ้นคับโลกแน่นอนว่าผมไม่คิดอย่างนั้น วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นมา น่าจะหลายรอบในชีวิตการลงทุนของเขา ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือช่วงปลายปี 1969 ที่เขาได้ผลตอบแทนการลงทุนสุดยอดปีหนึ่ง เพราะหุ้นขึ้นไปมากนั้น เขากลับตัดสินใจขายหุ้นทิ้งทั้งหมด ปิดกองทุนที่เป็นห้างหุ้นส่วน และคืนเงินให้ผู้ลงทุนหมด เพราะเขาดูแล้วหุ้นมันแพงเกินไปมาก ไม่รู้ว่าจะซื้อหุ้นอะไรที่จะไม่เสี่ยง ซึ่งในครั้งนั้นเขาคาดถูก เพราะหลังจากปิดกองทุนมาสักพักหนึ่ง ตลาดหุ้นที่ร้อนแรงมากก็ถล่มทลายในปี 1973 ถึง 1974 และเขาก็กลับมาลงทุนอีกครั้ง ภายใต้บริษัทหนึ่งที่เขาไม่ได้ขายไปที่ชื่อว่า Berkshire Hathaway และกลายเป็นตำนานของการลงทุนของบัฟเฟตต์มาจนถึงทุกวันนี้ในครั้งนี้ที่พอร์ตของบัฟเฟตต์ใหญ่คับตลาดหุ้น และ Berkshire ที่เป็นบริษัทมหาชน ซึ่งสิ่งที่เขาทำได้ก็คงเป็นแค่ว่าเขาขายหุ้นและถือเงินสดจำนวนมหาศาล เพื่อที่จะรอวิกฤตอาจจะมาเมื่อไรหลังจากที่ตลาดหุ้นร้อนแรงมานาน และในวันนั้นเขาก็คงจะใช้เงินสดที่ไม่มีใครจะมีเท่า เข้าไปกวาดซื้อหุ้นที่ตกลงมามาก จนมีราคาถูกที่เขาสบายใจที่จะซื้อ ที่ผ่านมา 2-3 ปีนั้นหุ้นไม่ตกเลย และมีแต่จะขึ้น เขาตกรถแต่เขาก็ต้องยังรอต่อไป และก็ยังเพิ่มเติมเงินสดขึ้นไปอีก ซึ่งก็เป็นสัญญาณว่าเขายังยึดมั่นกับความคิดที่ไม่เคยเปลี่ยนว่าถ้าหุ้นแพงต้องไม่ซื้อ และถ้าแพงเกินพื้นฐานไปมากในระยะยาวก็ต้องขาย เราคงต้องจับตาดูว่าบัฟเฟตต์จะคิดถูกอีกไหม ประวัติศาสตร์บอกเราว่าบัฟเฟตต์ค่อนข้างจะถูกต้องในการคาดการณ์หลายครั้งเมื่อเกิดวิกฤต เบิร์กชัยมีเงินสดเหลือล้นที่จะเข้าไปลงทุนในธุรกิจที่มีปัญหา และราคาหุ้นตกลงมาแรงมาก และทำให้เขาสามารถเข้าไปลงทุนและสร้างผลตอบแทนได้อย่างงดงาม คุ้มค่ากับการถือเงินสดที่ได้ผลตอบแทนต่ำเป็นเวลาอาจจะหลายปี กลับมาที่ตลาดหุ้นไทย ผมพบว่าแนวความคิดเรื่องการลงทุนในสไตล์ของบัฟเฟตต์ดังกล่าวนั้น แทบจะไม่มีเลย อย่างน้อยก็ในช่วงตั้งแต่กำเนิดขบวนการ VI ในปี 2542 จนถึง 43 จนถึงช่วงเร็วๆนี้ จากการคลุกคลีในแวดวงของนักลงทุนที่เรียกตัวเองว่าเป็น VI ในตลาดหุ้นไทย เป็นเวลากว่า 25 ปี ผมพบว่าเหล่า VI ซึ่งรวมถึงผมในช่วงเวลาหนึ่งนั้น มักจะไม่ถือเงินสดจำนวนมาก และหรือเป็นเวลานาน เหตุผลนั้นผมคิดว่ามีหลายประการ ทั้งหมดมักจะมาจากการที่ VI ประสบความสำเร็จสูงมาก ผลตอบแทนจากการลงทุนดีแบบแทบจะเรียกได้ว่ามหัศจรรย์ อานิสงส์จากการที่ตลาดหุ้น และหุ้นที่เรียกว่าเป็นหุ้น VI ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีเหนือจริง ทำให้คนที่เป็น VI มักจะไม่ต้องการถือเงินสดเลย จำนวนมากกู้เงินเพิ่มขึ้นอีกมาก เพราะคิดว่าการถือหุ้นจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเงินสดเสมอ และไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อะไรเลย ประเด็นแรกก็คือ VI สามารถหาหุ้นลงทุนในตลาดได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดบูม ผมเองจำได้ว่าในช่วงแรกๆของการเป็น VI ตลาดหุ้นเต็มไปด้วยหุ้นที่โตเร็วตัวเล็กๆ และก็มี VI จำนวนมากเข้าไปรุมซื้อ ทำให้ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปแรง VI บางคนก็อาจจะขายหุ้นออกไปทำกำไรได้อย่างรวดเร็ว และแทบจะทันที เมื่อได้รับเงินสดมาก็จะรีบเข้าไปซื้อหุ้นตัวใหม่ ที่สักพักก็จะมีการเชียร์ให้ VI และนักลงทุนรายย่อยอื่นเข้าไปซื้อ ทำให้ราคาวิ่งขึ้นไป และก็จะถูกขายทำกำไรได้อีก ซึ่งการหมุนหุ้นแบบนี้มักจะทำกำไรได้สูงกว่าการซื้อหุ้นแล้วเก็บยาวไม่ขายแบบบัฟเฟตต์ประการที่ 2 VI มักมองว่าเงินสดเป็นการลงทุนในตราสารอีกอย่างหนึ่งที่ให้ผลตอบแทนอาจจะแค่ปีละ 1-2% ซึ่งนั่นเท่ากับว่าการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีค่า PE 50-100 เท่า โดยที่เป็นหลักทรัพย์ที่ไม่โต ดังนั้นเงินสดถือว่าเป็นการลงทุนที่แย่มากในแนวของ VI ที่ชอบหุ้นที่โตเร็วและค่า PE ต่ำหรือเป็นหุ้นถูกประการที่ 3 แม้แต่ช่วงที่ตลาดหุ้นอาจจะไม่ดีนัก และมองไปข้างหน้าก็อาจจะไม่สดใส แต่ VI มักจะไม่ค่อยสนใจ พวกเขาคิดว่าหุ้นที่ตนเองวิเคราะห์และเลือกแล้วนั้น ดีกว่าตลาดมาก ยังไงก็ทำได้เหนือกว่าตลาด หลายคนตั้งเป้าหมายว่าจะ outperform หรือทำผลงานได้ดีกว่าตลาดปีละประมาณ 10% อย่างต่อเนื่อง ดังนั้นถึงตลาดจะตกลงมา 7-8% เขาก็คิดว่าเขาทำได้ 2-3% ต่อปี ซึ่งก็ยังดีกว่าถือเงินสดที่ให้ผลตอบแทนไม่เกิน 1% อยู่ดี ดังนั้นจะถือเงินสดทำไม ประการสุดท้าย VI โดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆนั้น มักจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก และพวกเขาต่างก็ตั้งเป้าที่จะมีอิสรภาพทางการเงินภายในเวลาไม่กี่ปี หลายคนหวังจะรวยเป็นเศรษฐีจากการลงทุน แต่ด้วยการที่ยังมีอายุน้อย และไม่ได้มีเงินต้นในการลงทุนมากนัก พวกเขาจึงต้องเร่งโดยการถือหุ้นให้มากที่สุดบ่อยครั้งมากก็จะใช้การกู้หรือมาจิ้นหรือเครื่องมือเพื่อเพิ่มจำนวนหุ้นให้มากขึ้น ความคิดที่จะถือเงินสดนั้นจึงไม่มี และไม่ต้องไปคิดว่าถ้าถือเงินสดแล้ว เวลาเกิดวิกฤตหรือเจอหุ้นดี จะได้มีเงินซื้อนั้น มันไม่มีความหมายเลย เพราะพวกเขามักจะไม่ค่อยคิดถึงวันที่เลวร้ายแบบนั้น เวลาลงทุนพวกเขามักจะมี conviction หรือความเชื่อที่เต็มเปี่ยมว่าดีแน่ all in หรือซื้อเต็มเปี่ยมไปเลย เงินทุกบาทที่ใส่ลงไปในหุ้น โดยส่วนตัวนั้นช่วงแรกๆในชีวิตการเป็น VI ผมก็ลงทุน 100% ในหุ้นหลายๆตัว มีเงินสดบ่อยครั้งไม่ถึง 1% ของความมั่งคั่ง เอาไว้ใช้จ่ายประจำวัน ทุกครั้งที่ขายหุ้นหรือได้ปันผล ภายในเวลาไม่กี่วัน ก็จะต้องไปซื้อหุ้นตัวใหม่ได้เสมอ เพราะมีหุ้นถูกคุณภาพดีอยู่เต็มตลาด อย่างไรก็ตามสภาวะทางเศรษฐกิจของไทยเปลี่ยนแปลงไป จากที่เคยเจริญเติบโตสูงมาก กลายเป็นเติบโตต่ำและต่อเนื่องอานิสงส์สำคัญจากประชากรที่แก่ตัวลง และระบบการปกครองที่ลดถอยในช่วงเวลา 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ไม่สามารถฟื้นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจขึ้นมาได้ผลก็คือตลาดหุ้นและบริษัทจดทะเบียนโดยรวมแน่นิ่งมา 10 ปี เป็น Lost Decade การลงทุนในหุ้นให้ผลตอบแทนลดลงมาก ความสามารถที่จะเลือกหุ้นที่ให้ผลตอบแทนดีกว่าตลาดเองก็ลดลง เหตุผลสำคัญส่วนหนึ่งก็เพราะหุ้นดีแบบ VI ก็มักจะมีราคาแพงหรือเต็มมูลค่า ดังนั้นผมก็เริ่มมีเงินสดพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ และก็ต้องย้ายตลาดเอาเงินสดไปลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามบางส่วน แต่ก็ยังเหลือเงินสดอยู่ดีในอัตราประมาณ 5-6% และก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ และก็คงทำคล้ายๆกับบัฟเฟตต์ที่อาจจะต้องนอนรอบนกองเงินสดจนกว่าโอกาสในการลงทุนจะเปิด คือมีหุ้นดีราคาถูกทั้งตลาดหุ้นในและต่างประเทศ คุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook Vietnam Value Investor เว็บไซต์ vietnamvi.com และ YouTube ที่ช่อง Vietnam VI ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการรับฟังบทความครั้งต่อไปด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ เปิดรับสมัครกันแล้วค่ะสำหรับสัมมนาสุด Exclusive เจาะลึกหุ้นเวียดนามจีน 15 ธันวาคมนี้ที่ Marriott สุขุมวิท BTS ทองหล่อ รายละเอียดดูในลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ